เรามาลองพิสูจน์ไปด้วยกันครับ ภายใต้หัวข้อลองจริงให้ถึงดี รอบที่ 1 อยากให้นึกภาพที่เราพาตัวเองแบบตั้งใจดีไปทำงานทุกวัน แรกๆเราก็อาจจะยังไม่คุ้นชินกับการไปทำงานหรอก จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มเคยชิน เราจะเริ่มรู้สึกว่าไปทำงานก็เป็นปกติ แล้ว ภายใต้ที่เราแบบตั้งใจดีอยู่ทุกวันนะครับ วันแรกเราก็จะยังไม่เก่งหรอก ไม่เคยชิน ไม่เก่ง แต่ต่อจากนั้นนะครับ เราจะทั้งเคยชินและเก่งในงานนั้นยิ่งขึ้นเรื่อยๆ นี่คือผลของการแสดงออกว่าเอาดีจริง วันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้หรอก แต่เราเริ่มบอกตัวเองทุกวันแล้วว่าเราจะเอาดีจริงให้ได้ ต้องทำยังไงบ้าง แต่ถ้าถามให้ผมแนะนำได้ในขั้นตอนแรกๆนี้นะครับ อยากให้พวกเราลองรู้สึกว่า นี่คือช่องทางใหม่ นี่คือแนวทางใหม่ อย่างเช่นถ้าเราเรียนหนังสือเนี่ย อาจารย์ก็จะมาบอกพวกเราอย่างมั่นใจว่าบทนี้เป็นแบบนี้นะ เป็นแบบนี้นะ แต่สำหรับผมนะครับ ผมอยากจะบอกพวกเราว่าของดีเนี่ย มีอยู่ในตัวเราเรียบร้อยแล้ว ขอเพียงเราใส่ใจหันไปมองมัน ใส่ใจมองมันหน่อย เราจะเห็นอะไรดีๆ ภายในตัวเราเอง อยากให้ลองพิสูจน์ไปด้วยกันครับ ซึ่งวิธีที่มันง่ายที่สุดนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยใส่ใจเสร็จใช่ไหม เราลองไปจด ลองไปคิดค้นอะไรบางอย่างด้วยตนเอง จากนั้นเนี่ยเราพูดด้วยตัวเองเลยนะ เราบอกว่าทำแบบนี้แหละ ฉันจะดี จดเอาไว้ก็ได้นะครับ การจดสำคัญที่สุด เพราะว่า อย่างสิ่งที่ช่วยให้ผมดีขึ้นมาได้ก็คือการที่ผมพยายามจดว่าฉันต้องทำอะไรบ้าง ฉันถึงจะดี แน่นอนอย่างเช่นมีครูบาอาจารย์ท่านมาบอกว่าคนเราต้องอยู่ในปัจจุบันนะ คำสอนของคำที่บอกว่าเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมมากๆ แต่ถามว่า ด้วยสันดานแล้วกันนะครับ ผมจะไม่ทำมันหรอก แต่ถ้าเราไปค้นพบด้วยตนเอง เราจะทำมัน เราจะเป็นคนที่พยายามเองที่จะมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน อย่างเช่น มีคนมาบอกในเรื่องของพลังดีแรงดึงดูด ถ้าเราไม่ลองจริงๆจนรู้กับตัวเองจริงเนี่ยเราก็จะวนเวียนไปมีพลังลบอยู่เสมอนะครับ การแสดงออกว่าเอาจริงที่มันง่ายที่สุดก็คือการจด คือ ในชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคน จะมีวันเวลาที่เขาไม่รู้ เขาอยู่ห่างไกลจากความสำเร็จ แต่การที่เขาแสดงออกว่าเอาดีจริงอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันจะทำให้แขนขา คือพลังของการแสดงออกว่าเอาดีจริงเนี่ย มันแข็งแกร่ง อยากให้พวกเราเชื่ออย่างนั้นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ชวนพวกเรามาแสดงออกว่าเอาดีจริงแบบเสียเวลาศูนย์เปล่า ผมมีขั้นตอนอีก ถือว่าเป็น10รอบแล้วกันนะครับ ผมจะ ไม่ได้มาบอกว่าผมมาบอกวิธีดีๆนะ แต่ผมจะบอกว่าผมมาบอกวิธีดีๆ ให้พวกเราไปลองก่อน เมื่อลองแล้วเนี่ย จะเห็นว่า แนวทางแบบนี้แหละ ที่มันจะพาเราเนี่ยไปสู่สิ่งที่เราต้องการจริงๆเนี่ยได้ง่ายมาก วันนี้เนี่ยก็อาจจะแบบ ไม่เยอะมาก แต่ทั้งหมดหัวใจของมันก็คือขอเพียงพวกเราเนี่ยแสดงออกว่าเอาดีจริง จากนั้นเนี่ยเราจะเห็นอะไรบางอย่างดีๆโผล่ขึ้นมาด้วยตนเอง วิดีโอนี้เนี่ยผมทำให้ฟังเองครับ อย่างเช่นพอผมเปิดมาดู ตรงนี้ผมจะรู้เลยว่าอ๋อห้วงเวลา ความเคยชิน แล้วก็พลังของการแสดงออกว่าเอาดีจริงของเราเนี่ยมันพร่องไปนะ เราได้เผลอตัวไป เราได้ลืมว่าที่เราทำไม่สำเร็จเนี่ยคือการที่เราไม่เริ่มแสดงออกว่าเอาดีจริงได้ถึงจุด มันทำให้เราห่างไกลความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องการ นึกภาพชีวิตของเราที่เกิดมา เราจะผ่านอะไรบ้าง แล้วผ่านไปอ่ะ10 ปีมันจะเกิดอะไรขึ้น100 ปีมันจะเกิดอะไรขึ้น ในวันที่เราเสียชีวิต มันจะเป็นยังไงนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกพวกเราว่าเราจะเห็นด้วยตนเอง เราจะบอกได้ด้วยตนเอง ขอเพียงเราหันมาใส่ใจตนเอง มันเป็นการลองครับ ภายใต้หัวข้อลองจริงให้ถึงดี อยากให้ไปขั้นต่อไปนะครับ รอบที่2คลั่งไคล้รวมคลั่งไคล้ รอบที่3รู้เพื่อเลือก แล้วจนกระทั่ง รอบที่10มันคือคำตอบที่ใช่ มันคือการเห็นอนาคตที่สดใสอย่างชัดเจน แต่วันนี้เนี่ยผมอยากให้พวกเราเห็นก่อน แล้วรอบที่จะมีเนื้อหาเยอะที่สุด คือรู้เพื่อเลือกเนี่ยนะครับ รอบที่3ก็อยากให้อดทนฟังนิดนึง เพราะผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะพูดได้ดีไหม แต่ วันนี้ เอาแค่นี้นะครับ รอบนี้ขอบคุณครับ